เขาถูกตั้งค่า set up ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะถ้าเกิดเราไปหมุนเล่นไปผลักเล่น คันโยกหักเกิดเวลาไปทำแข่งจริงๆอ่ะมันจะมีปัญหา TX กับ RX ก็คือตัวรีโมทแบตเตอรี่ตัวรีโมทกับแบตเตอรี่ตัวส่งสัญญาณ
แล้ว TX นี่ตัวไหนอะครับ
ทรานสมิตเตอร์ก็คือตัวนี้ นะ จะสังเกตว่าไอของเราเนี่ย เรามี receiver ที่เอาไว้ให้รีโมท รู้จักกันนะครับ แล้วเราก็จะมีตัวบอร์ด controller เพื่อบังคับมอเตอร์ อันนี้มอเตอร์สี่ตัวเห็นไหม ของเราที่ผ่านมาเราจะใช้มอเตอร์เกียร์อันเล็กสีเหลือง อันนี้คือเด็กๆ อันนี้เราเริ่มขยับขึ้นมาแล้ว advance ขึ้นมาแล้วนะ โอเค ถอยหลังนิดนึง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่อันเนี้ยมันจะมีอันเนี้ยต้องแก้ แต่นั้นอะโอเคแล้วนะครับ อย่าไปดีดเวลาเดินนั่นจะไปดีดอย่างนี้นะ
ระวังระวังเท้า หนูให้มันอยู่ในเส้นสีดำได้ไหมลูก
แต่เนี้ยของเราเนี่ยอาจจะต้องแก้เพราะว่า ไอตัวล้อฝั่งหลังสุดเนี่ยรู้สึกมันจะไม่หมุนเพราะว่าปกติเนี่ย เวลาเราเดินหน้ามันจะต้องเดินหน้านึกออกไหม เห็นไหมมันไม่เดินหน้าเห็นไหม เห็นไหม แต่นั้นอะโอเคโอเค
ระวังเท้าด้วยลูก
ทีนี้ ระวังเท้า
ตัวนี้ขึ้นอยู่
พอมันเริ่มขึ้นเราเคยใช้แต่ไม้ใช่ไหม
เดี๋ยวมีสังเวยเดี๋ยว
พี่โฟระวังเท้าด้วย
เหล็กอันเนี้ยมันคม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมีสังเวย
เหล็กมันคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ระวังเท้าครูด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอาจจะให้ทดลองเล่น
ให้ผมแกะโชว์
เก่งหมดแล้ว
แต่ว่า อันนี้
ต้องรีบ speed
ต้องถอดออกนะ เราจะใช้นี่แทนใช้มอเตอร์
ความเร็วสูงเลยนะ
ใช้มอเตอร์แทนมันจะแรงมากๆแรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ข้างหน้าอันนี้เราใช้แค่2ล้อพออันนี้4ล้อถูกไหม
อันนี้คือสุดแล้วใช่ไหมครู
สองอันลองดู
ใส่ได้แล้ว บิดไม่ไป อ๋อ
อืม
ว่า
เดี๋ยวก่อน
อันนี้เราเริ่มทำเรื่อง สายมอเตอร์
เอา
ใช่ป่ะ
ช่วยน้องก็นะอย่าเพิ่งกดไม่กดหรอก โอ้จริง
มันไม่แน่น
ระวังมืออย่าเอามือไปจับตัวสว่าน
มันก็ไม่แน่นอยู่แล้ว แล้วจะทำไมจะเจาะใช่ไหม
จะเจาะ
คือใครจะจับใครจะเจาะ
วิธีการนะกูทำให้ดูมาเดี๋ยวแป๊บนึงวิธีการกูทำให้ดู
พี่จับไหม
ถอย
ได้ครับ
คมเนอะปะ เราเล็งก่อนถ้าเกิดเราไม่จับมันก็หลุดถูกตามเข็มนาฬิกา ครับ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเราจะกระโดดข้ามอันนี้รูน็อตเราไซส์แค่ไหน
ต้องจับด้วย เอานิ้วแบบดันเอาไว้
เราจับเอง
เอาเลยนะ เดี๋ยวก่อนนั่นเลย
ต้องกดด้วย
กด
อันนี้
อันนี้
ระวังมือนะ
อันนี้ถูกแล้วอันนี้
อันนี้ตามเข็มมีสติ
อันนี้ตามเข็มอันนี้
เออ
ตามเข็มอันเนี้ยไม่ตามเข็ม
มันจะมีลูกศร มีลูกศรไปทางเนี้ย
มันมีลูกศรบอก
ขันให้มันแน่นนะครับ ถ้าขันมันแน่นปุ๊บมันจะไม่โยกนะ ครับ อันนี้เราจะหาว่ามอเตอร์
เหยียบเท้าอีกแล้ว
สายเส้นไหนจะเป็นบวกเป็นลบนะฮะ
อันนี้
ขาบวกแดงลบเหมือนเดิม
นะ
เดี๋ยวมาเอาขีดมาอีก
บอกไปไหนโอ้นี่ โอ้ยนะ
อืม
แค่นี้พอ
เหลืออีก3ที อะไรวะ